Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับเบลกุดข้าวปุ้น Channel ครับผม มื้อนี้ผมจะพามารีวิว สวนพารีวิวท่งนาครับผม เดี๋ยวจะพาไปเลาะ บรรยากาศดีป่ะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบิ่งข้าว เบิ่งข้าวเบิ่ง ว่ามันงามบ่น้ำบ่มี ปีนี้แล้งหลายพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งสวนข้าวเด้อครับเด้อ ชีวิตชาวนา กินไปแต่แซ่บแท้ งงงงแนมหนา พ่อใหญ่ยง มีอีกตัวลูกชายพ่อใหญ่ยง กินอะไร ซุมื้อในโลกงัวเป็นตุ่ม ตัวนี้บ่ทันเป็นกำลังสิเป็นแล้วนี่ ฉีดยาก่อน ชนไหมอย่าชนนะ สวยบ่ครับพี่น้อง ตาฮัก ตะปุตะปุ อย่าเป็นตุ่มเด้อล่ะเด้อ กินยาไป นี่ เบลมักจับหม่องนี่งัวสำหรับงัวน้อย งัวทุกตัว ชอบจับตรงนี้ชอบจับตรงนี้ โอ้หำมัน <laughs> คือตัวคือหูแท้ลูกชายไปอยู่ หูแท้ อืมบ่มีหยังให้กิน อืมเลียแล้วกัน เข้ากล้องบ่หื สวยบ่ครับพี่น้อง จับได้เลยงัวตัวนี้ งัวตัวนี้หูกว่าหมู่ มาเร็วมาเร็ว <laughs> โอ้ยแห้งแล้งครับพี่น้อง น้ำบ่มีเบิ่งติแต่สิโตนบ่ ผมสิพาย่างเลาะชมวิวครับผมอากาศดีบ่ครับพี่น้องมีแต่หญ้าพี่น้องเบิ่ง ข้าวจั่งใดมีแต่หญ้า นี่หญ้าเด้อนี่ครับ เบิ่งเขาเจ้าตัดหญ้าเบิ่งคุณพ่อตัดหญ้าครับ บ่แม่นตัดข้าวตัดหญ้า อืม มีแต่หญ้าพี่น้องบ่มีแต่ข้าว นี่ถ่ายคลิปไปต่อย ชูก้า ไปไปแบกหญ้าไป อ้ายไปใส่ เบิ่งอ้ายมันกำลังมาครับอีกตัวหนึ่ง เจ๊กฮวยเจ๊กฮวยมาหาพ่อเหรอ พ่อตัดหญ้าอยู่ มาแล้วลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นมาแล้ว เพิ่นลูกชายเพิ่นมาแล้วปึ๊บปึ๊บ น่ารักไหม ไปไหนไปไหนครับ ไปใส่ ไปไป ไปหาน้องไว้เลยไปหาน้องแล้วแล้วหาน้องแล้ว ไปหาน้องแล้ว รักทุกคนรักทุกตัวรักทุกตัว ถ้าทำไมเปียกจัง บรรยากาศหลังบ้านครับพี่น้อง หลังบ้านผม หลังบ้านบรรยากาศดี มากครับผม นี่ครับเป็นยังไงครับหน้าผม เขากำลังงามถ้าฝนตกมานี่แห้งงามครับพี่น้อง ทรงผม บ่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เบลช่องเบลกุดข้าวปุ้น Channel นี้ด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ผมมารีวิวมาพาเลาะท่งนาครับผมพาเลาะป่าเขาป่าหญ้าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปหอบหญ้าซอยพ่อกัน
Wow.
ไปซอยเรามื้อเช้าก็ไปขนขี้ไก่เขาแต่แล้ว นี่ครับขี้ขี้ไก่ต้องกลับกล่องไหมอ่าไปเบิ่งเป็นขนหญ้ากัน ฝากกดไลค์กดแชร์เบลกุดข้าวปุ้นด้วยนะครับ ช่องเบลกุดข้าวปุ้น Channel บรรยากาศดีบ่ครับ อี พี นี่ อี พี พาเลาะเบิ่งหญ้าครับผมหญ้าป่าเขาหลายหลายเหงื่อออกเลยครับร้อนหลายฝนบ่ตกฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ